สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu X
กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะกับช่วง On the Tee แล้วก็ On the Green นั่นเองนะคะมีเทคนิคดีๆ รออยู่เพียบเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เทคนิค On the Tee แล้วก็ On the Green เนี่ยเป็นของใครบ้างคะโปรเบน
ของ On the Tee เป็นของโปรอาร์มครับ
ค่ะ ชื่อตอนว่าอะไรเอ่ย
Pull your grip
โอ้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูนะ
<laughs> อ่ะแล้วสำหรับ On the Green แล้ว ค่ะ
On the Green เป็นของโปรนบครับ
ค่ะ
ชื่อตอนว่าหมุนซ้ายลดชัก
แต่ละคน คือบางทีเนี่ยลี่เล้งไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นเหมือนลี่เล้งไหมเนาะ
นะ
<laughs> เวลาที่โปรแต่ละท่านเนี่ยตั้งชื่อตอนมาเนี่ยนะมันชอบมีอะไรที่แบบว่าเราต้องไปดูก่อนแล้วกลับมาถึงจะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้อย่างเช่นวันนี้
ใช่
ซึ่งอยากให้ลี่เล้งทวนชื่อตอนเพราะทวนไม่ได้แล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละตอนมีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่บ้างไปชมกันเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับนะครับอยู่กับโปรอาร์มธนัทเทียนใสครับผม สวัสดีครับโปรอาร์มในช่วงของ On the Tee แบบนี้นะฮะโปรอาร์มต้องมีเทคนิคจับจ้าบมานำเสนอท่านผู้ชมแน่นอนมีอะไรครับวันนี้
ครับ อันนี้วันนี้ผมจะพูดในเรื่องการ downswing แล้วกัน
ครับผม
นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการลงไม้ ซึ่งวันนี้เนี่ย หลายคนจะมี checkpoint แตกต่างกันนะครับแต่ละคน แต่ผมจะมี checkpoint หนึ่งที่ทุกคนจะต้อง ลงมา checkpoint ในจุดการ downswing เนี่ยตรงที่หน้าขาขวา
คือบางคนเนี่ยมี checkpoint ที่แตกต่างกันออกไปโปรอาร์มบอกบางคนก็มี
ใช่ครับ
checkpoint ที่ take away บางคนก็มี
ใช่
checkpoint ในขณะที่ backswing ขึ้นไปแต่วันนี้โปรอาร์มบอกว่าอีกตำแหน่งหนึ่งที่คุณมองข้ามไปนะคือหน้าขาขวาเป็นยังไงครับ
ถูกครับ ที่สำคัญ ใช่ครับเพราะหน้าขาขวาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดที่เรียกได้ว่าใกล้จะ impact ball แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยในการ
ครับผม
downswing ให้ feeling ในการดึงไม้ลงมา
ครับผม
ที่ตำแหน่งที่หน้าขาขวา
ครับ
อาจจะห่างราวๆสักประมาณสัก1ฝ่ามือ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันไม่ได้ fix นะฮะแต่ให้
คือดึงมา
feeling ใกล้
ในที่นี้ที่ตรงหน้าขาขวานี่คือมือเนี่ยอยู่ใกล้กับขาขวา
ๆครับ ใช่มือนี่
ไม่ใช่มุมข้างหน้าถ่ายเข้ามาที่ใกล้เพราะยังไงอันนั้นต้องผ่านอยู่แล้วทุกคนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ฮะเพราะว่าเรียกได้ว่าอย่างนี้แล้วกันผมพูดถึงวงสวิงแล้วกันนะฮะในการ feeling ในการที่จะลงไม้เนี่ย พอการจะ downswing ลงมาเนี่ยให้ feeling drop ไม้ลงมา แล้วให้ feeling คือมือดึงลงมาที่หน้าขาขวา ในจุดนี้ใช่อยู่ใกล้ขาขวาที่สุดถ้าจุดนี้เนี่ยจะทำให้การเข้าหาบอลได้
ให้อยู่ใกล้กับขาขวาที่สุด
square มากขึ้นครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบที่โปรอาร์มบอกหรือมี feeling แบบที่โปรอาร์มบอกแน่นอนว่าจะเป็นมุมเข้าปะทะที่กลับมาอยู่ใน
ครับ
plane ด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆทุกวงสวิงจะต้องมาผ่านในจุดนี้ ผมยกตัวอย่างอย่างจิมฟิริกนะครับจิมฟิริกเนี่ยเมื่อการมีการขึ้นไม้จะสังเกตเขาขึ้นเป็น loop
ครับผม
ขึ้นไปเป็น loop แต่ในการที่ลงไม้ลงมาเนี่ยท่านผู้ชมถ้าสังเกตเนี่ยเขาจะดึงไม้ลงมาที่หน้าขา
อืม
เพื่อให้เข้า plane
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่ผมจะบอกก็คือว่าไม่ว่าคุณจะตีสวิงแบบไหนจะ out ไปเลย to in หรือว่าจะ in to out หรือว่า in to in to in เนี่ยทุกวงสวิงสามารถ ใช้ check point ตัวนี้
ครับผม
ในการปรับ plane ให้เข้ามา square ได้ง่ายขึ้นครับท่านผู้ชม
คือวงสวิงที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องมีตำแหน่งมือที่อยู่ใกล้กับขาขวา
ใช่ครับ
ในขณะที่ downswing ลงมาเหมือนกันทุกวงทุกรูปแบบเลย
downswing ใช่ ถูกครับ
ไม่ว่าวงคุณจะแตกต่างกันยังไงก็ตาม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ก็จะช่วยให้เรามี checkpoint ที่ดีได้นะครับว่า
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าบางทีการที่เราลงไม้บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะฮะว่าจริง ๆ แล้วทำไมเรารู้สึกการหมุนแล้วเราถ่ายน้ำหนักแล้วลงไม้มาแล้วมันน่าจะ
ครับ
square แต่จริงๆแล้ว ถ้ามาถ่ายวิดีโอกันดูจริง ๆ แล้วจะเห็นเลยครับว่า มือกับหน้าขาห่างกันแค่ไหน
อืม
นะฮะตรงนี้ระยะห่างของมือกับหน้าขาเนี่ยก็สามารถเป็นตัวบอกได้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมตีไป plane สวิงเป็นแบบไหน ลูกถือออกไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นอีก
นะครับ
checkpoint หนึ่งนะฮะที่ท่านผู้ชมลองเอาไปทำดู
ครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะมี checkpoint แบบไหนก็ตามลองมาเช็คตรงหน้าขาขวาดูให้มืออยู่ใกล้ๆกับหน้าขาขวา
ใช่ครับ
แล้วคุณจะมี plane เข้าปะทะที่ง่ายขึ้นด้วย
โอ้ผมขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งจริง
ครับผม
ๆ การที่เราดึงมา ที่หน้าขาขวาเนี่ย ผลพลอยได้ที่เราจะได้จากการดึงไม้ลงมาเนี่ยจะได้ในเรื่องของมุม rack หรือมุมข้อมือนั่นเอง
ครับ
นะครับเพราะเมื่อมีการ feeling คือดึงมือลงมาที่หน้าขาเนี่ยแน่นอนครับหน้าไม้นะฮะยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ครับผม
นั่นก็คือการที่ทำให้เรามีมุมข้อมือในการสะบัดได้แรงขึ้น ระยะเพิ่มขึ้นแน่นอน
อืม เพราะว่าถ้า plane ถูกแน่นอนมุมข้อมือก็ยังอยู่ในมุมที่ควรจะเป็นด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรอาร์มากครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ
ช่วง On the Green ในวันนี้ครับ ผมอยู่ที่โปรนบกอล์ฟอะคาเดมี่เอกมัยซอย 12 ครับ วันนี้ผมอยู่กับโปรนบนพคุณวงหล่อครับ วันนี้มีทีเด็ดอะไรมาแนะนำให้ท่านผู้ชมแน่นอน
ครับ เรื่องของการลดสกอร์วันนี้นะก็เป็นเรื่องของ Mechanic Swing นะเทคนิคสวิง เกี่ยวกับเรื่อง ของ Arm Connection
ครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องของการส่งไม้ follow through นั่นเอง
Follow through
นะครับปัญหาที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของการชักศอกซ้าย ตอน follow through
ครับ
หรือว่าอาการ chicken wing นั่นเองนะครับ
Chicken Wing ครับ
แต่วันนี้ก็เลยมี drill ง่ายๆ ที่จะให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถที่จะแก้อาการชักศอกได้
ครับผม
นะครับ โดย ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราชักศอกเนี่ยนั่นหมายความว่าศอกซ้ายของเราเนี่ยแขนซ้ายของเราเนี่ยไม่มีการหมุนผ่านลูกไปนะครับทำให้เมื่อส่งไม้ไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยแขนไม่สามารถไปต่อได้ละ ก็เลยจะต้องชักขึ้นนะครับ drill วันนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยให้แขนซ้ายเนี่ยมีการหมุน หรือว่ามีการ rotate ผ่านลูกไป แล้วก็จบวงได้นะครับง่ายๆเลยนะครับให้ทำการ
ครับ ครับ
set up นะจากนั้นเนี่ยให้เอามือขวาปล่อยออกมานะครับจับไว้ที่ข้อพับข้อศอกทางด้านซ้าย
อืมครับ
นะครับแล้วลองสวิงลมดู
อืมครับ
พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้ connection ของแขนทั้งสองข้าง เพราะว่าการที่ผมเอามือขวาจับไว้ที่ข้อศอกซ้ายเนี่ยจะเป็นการล็อกไม่ให้สองแขนเนี่ยแยกออกจากกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้านักกอล์ฟมีปัญหาเวลาตีออกไปแล้วข้อศอกซ้ายยกสูงนั่นหมายความว่าศอกทั้งสองข้างนั้นเนี่ยอยู่ห่างออกจากกัน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราล็อกไว้ด้วยมือขวาเนี่ย จะตัดปัญหานี้ไปได้นะครับ
อ๋อนี่คือเรียกง่ายๆว่าคือรักษาช่วงห่างระหว่างศอกสองข้างด้วยคือไม่ให้มันห่างกันมากเกินไป
ถูกต้องนะครับ
ก็จะได้เรื่อง connection ด้วย
นี่คือเรื่องของ connection อันที่2ก็คือเรื่องของ arm rotation
ครับ
นะครับหรือว่าการหมุนของแขนผ่านลูกไป
ครับ
เวลาที่เราเอามือขวาจับข้อศอกซ้ายไว้นะครับ
ครับ
เมื่อส่งไม้ไปแล้วเนี่ยนะครับโปรอาร์มจะเห็นว่าเวลาส่งไม้ไปปุ๊บเนี่ยข้อศอกซ้ายจะมีการพับแล้วก็ชี้เข้าหาลำตัว
อืม ครับ ครับ
ครับการที่เป็นอย่างนั้นนะครับนั่นหมายความว่าแขนซ้ายเริ่มมีการหมุนแล้ว
อืม
นะครับพอศอกซ้ายชี้เข้าหาลำตัวได้เนี่ย step
ครับ
ต่อไปหรือขั้นตอนต่อไปเนี่ยท่านก็ลองหมุนจบวง
จบวงแล้วอืม
ถ้าจบวงปุ๊บเนี่ยศอกซ้ายเนี่ย ก็จะต่ำกว่าแขนขวาต่ำกว่าศอกขวาก็จบวงได้เหมือนปกติละ
ครับ ครับ
อาการที่ชักข้อศอกซ้ายหรือว่าอาจารย์ chicken wing ก็หายไปให้ลองซ้อมสวิงโดยที่ไม่มีลูกดูก่อนสวิงกับทีเปล่านี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วพอเริ่มมั่นแล้วให้ตั้งลูกบนทีสั้นๆลองตั้งลูกบนทีสั้นๆแล้วลองสวิงให้โดนลูกก่อน
อ๋อ ครับ
จากนั้นเมื่อแม่นไปอีกขั้นตอนนึงแล้วถึงวางลูกบนพื้น
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เหล็กที่เป็นเหล็กสั้นก่อนอาจจะเป็น pitching wedge เหล็ก 9ก่อน
จะง่ายหน่อย
อย่าใช้เหล็ก 4เหล็ก5อย่าไปใช้นะใช้เหล็กสั้นๆก่อนแล้วลองสวิงมือเดียวดูเพราะว่าการสวิงมือเดียวยากอยู่แล้วนะอย่าไปทำให้มันยากขึ้นอันนี้คือจุดที่เราต้องมาฝึกก็คือฝึกเรื่องของแขนแล้วก็
ครับ ใช่ใช่
connection
อืมเรียกได้ว่า
นะครับ
Chicken Wing เนี่ยลองแก้แบบวิธีนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโปรนพมากครับที่มาให้รีวิวดีกับท่านผู้ชมครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
เห็นไหมลี่เลี้ยงบอกแล้วว่ามันเป็นเทคนิคดีๆที่เอามาฝากกันในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ของ Pro Arm ตอน on the tee จะเป็นช่วง pull your grip นะครับ
ค่ะ
คือ Pro Arm สอนให้ตอน down swing เนี่ยดึง grip ลงมาให้ใกล้กับหน้าขาขวาให้ได้นะครับ
ค่ะ
Pro Arm แนะนำว่าวิธีนี้เนี่ยคือทำให้ตำแหน่งของ plane เนี่ยสวิงที่ดีที่สุด และจะช่วยเพิ่มมุมของข้อมือได้อีกด้วยนะว่าคือไอ้มุมที่ลงมาตกกระทบลูกเนี่ยมันจะชันขึ้นจะสามารถฮิตลูกได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง drill ที่ดีๆที่ควรเอาไปฝึกกันนะคะแล้วก็
ใช่
สำหรับ On the Green ของโปรโนมนะคะอันนี้แก้เชื่อว่าหลายๆคนเป็นอ่ะในเรื่องของบอกว่าเป็นปีกไก่ใช่ไหมเหมือนแบบว่า
ครับ ใช่
ศอกซ้ายกางออกแบบนี้นะคะอันนี้สามารถไปฝึกกันได้ค่ะ
ถูก ใช่ครับ อันนี้คือหมุนซ้ายลดชักนั่นเองนะครับโดยโปรนบนะครับ
ค่ะ
อันเดียวอันนี้คือแก้อาการศอกกางนะครับศอกซ้ายที่กางออกนะครับหรือการ
ค่ะ ค่ะ
chicken wing นั่นเองนะครับโดยให้เอามือขวาเนี่ยจับที่แขนซ้ายแล้วสวิงนะครับ drill นี้ช่วยให้ศอกซ้ายไม่กางออกและแขนสามารถ rotate หมุนผ่านไปได้นั่นเองครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้ต้องไปฝึกกันทั้ง2 drill เลยนะเป็น drill ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวพักเบรกก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงหน้าเราจะมีโปรสาวคนเก่งของเราพาไปชมอะไรที่น่าสนใจแต่จะเป็นอะไรอดใจรอช่วงหน้าค่ะ